โอ้ยมันไม่ต้องว่าถึงขนาดชาตินี้หรอกชาติหน้ายังรู้เลยเพราะอะไรดูที่ธรรมของพระพุทธเจ้ากว้างไกลขนาดไหนหากใจตรงนั้นไม่มีธรรมแม้แต่น้อยเดียวจะคิดเรื่องดีก็ยังคิดไม่ได้เลยขนาดผิดก็ยังไม่รู้จะว่าผิดเลยดูที่กิเลสมันเอาขนาดนั้นล่ะแล้วมันพยายามตัดออกตัดออกเพราะว่าโลกนี้จะขาดจากศีลจากธรรมไม่ได้ถ้าขาดเมื่อไหร่ใจก็จะหลงทางเมื่อใจหลงทางก็จะไปทำแต่บาปแต่กรรมนำเจ้าของนั่นแหละไปสู่ความวิบัติวิบัติในทางโลกยังไม่พอยังวิบัติในทางธรรมอีกด้วยตายไปก็ยังลงสู่ความวิบัติความหายนะตั้งแต่ไปเป็นสัตว์นรกเป็นไปไปเป็นเปรตไปเป็นอสุรกายกลับมามาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานสัตว์เดรัจฉานตัวนั้นจะไม่รู้นะว่าตัวเองสร้างสร้างบาปสร้างกรรมอะไรถึงได้นำตัวเองได้มาเป็นสัตว์เดรัจฉานแม้แต่มนุษย์ที่มองเห็นสัตว์เดรัจฉานยังไม่ทราบเลยเพราะไม่มีวิชาธรรมดูไงนู่นผู้ท่านท่านชำระกิเลสออกจากหัวใจท่านได้แล้วสัตว์โลกทั้งหลายเขาว่ากัมมุนาวัตติโลโกน่ะสัตว์โลกมันจะเป็นไปตามกรรมเป็นกรรมแบบไหนกระทำกรรมแบบไหนไว้มันจะจองจำในสัตว์โลกตัวนั้นแหละให้ไปเกิดไปตายตรงนั้นตรงนั้นนั้นไปเสวยกรรมอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น
อาหารหวานคาวก็เต็ม เห็นแต่น้ำท่วม อันนี้น้ำอ้อยน้ำหวานน้ำแกง ท่วมหัวใจ พระหัวใจเนน พวกเถนชีพวกนี้นะเลยตายคาที่ เสาร์อาทิตย์มันหยุดพี่น้องก็ นำมาร่วมทำบุญกัน ดูที่อาหารเนี่ย ยาวเป็น มาจากไหนมาจากไหน <coughs> ขนาดนั้นยังไม่พอน่ะ อย่างเสาร์อาทิตย์ก็มีมาตั้งโรงทานกัน บริการอาหารแก่ญาติโยมที่มาทำบุญอีก นี่วันนี้ต้องสองสามโรงวันธรรมดานะวันพระ ก็ยังไม่ใช่อันนี้คือวันเสาร์วันอาทิตย์วันหยุด วันนี้ลงก๋วยเตี๋ยวมาชนกัน ญาติเนน เนนอุทุมพร ทางเนี้ยทางนี้เนี่ยลงน้ำแข็งปากช่อง ชอบสจทั้งหลายแหล่มันกองอยู่นี่หมดนะ <coughs> เปิดร้านกาแฟอีกนั่น ใครมาวัดแสงธรรมเนี่ยตายเลยเนี่ยน้ำท่วม น้ำท่วมปาก ลำบากจะพูดแล้วเนี่ยไปไหนชนเนี่ยเอาของยัดปาก <coughs> ด้านจิตใจเลยหาทางออกไม่ไม่เจอละ แล้วมันระวังนะพระเนนอยู่เนี่ย ผิดกับแต่เก่าแต่ก่อนครูบาอาจารย์นั่น อดนอนผ่อนอาหาร อดอาหาร นี่สมบูรณ์บริบูรณ์ จนกระทั่งโอ้ นี่ก็ก๋วยเตี๋ยวนะนั่นก็ก๋วยเตี๋ยวอันนี้ยังมีกาแฟกาแฟสดอีก อยากทำบุญกับคนที่มาทำดี เขามีศรัทธาที่จะ นำสิ่งเหล่านี้มาเพื่อ เอาบุญไม่ว่าเอาบุญกับพระสงฆ์องค์เจ้า ผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ชอบตามธรรมตามวินัย อันใดพอจะทำได้ให้พยายามทำกัน ศรัทธาญาติโยมก็เช่นเดียวกัน อย่ามาสร้างเปรตสร้างผีสร้างยักษ์สร้างมารในขณะที่มาทำบุญนะ ศรัทธาญาติโยมบางทีเขายังไม่ได้กิน ยังไม่ได้ทานเลย จับใส่ตะกงตะกร้า ถือว่า มัน ไม่ใช่มาเอาบุญแล้วนั่นมาเอาบาป ตอนมานี่หิ้วตะกร้าเปล่าตอนกลับไปนี่หิ้วเต็มชุดเต็มตะกร้า เดินไปเดินมาเนี่ยเดินเขาเรียกว่าเดิน เซไปเซมาเนี่ยมันหนัก <laughs> ตอนมานี่เบาๆ <laughs> ถือไปเงี้ย ให้มาฝึกหัด เข้าวัดเนี่ยเพื่อความเป็นธรรม นำแต่สิ่งดีๆสร้างแต่สิ่งดีๆ อย่างที่เขามาทำดีกันเห็นไหมเนี่ย <coughs> นั่นเขามา ตั้งลงทานลงบริการเอาอาหารให้ ใช้บริการเขาก็ แผ่เมตตาให้เขาบ้าง อำนวยอวยพรให้เขาอยู่เย็นเป็นสุขบ้าง เขาอยากเลี้ยงคนดี บริจาคแก่คนดี นี่ว่าให้มาทำความดี ไม่ใช่มาแล้วมาเอาเปรตเอาผี อย่างที่ว่าเนี่ย ใส่ตะกร้าไปจนหิ้วไม่ไหวอย่างเงี้ย ให้พี่น้องศรัทธาญาติโยมที่เข้ามาจาก ที่ต่างๆ เขาได้ทานอิ่มหนำสำราญซะก่อน เสร็จแล้วใครจะเอาในส่วนที่เหลือ ก็เอาได้ มันไม่ผิดของของมันเศษมันเหลือแล้ว แต่พอประมาณ เหลือนั้นยังเอาไปให้ลูกให้หลานเช่นสถาน ที่ต่างๆเช่นโรงร่ำโรงเรียนหรือคนทุกข์คนยากอันนี้ค่อยว่ากัน พยายาม แบ่งสรรปันส่วนให้มันเป็นธรรม ของมันเกิดมาด้วยธรรม ต้องใช้ด้วยธรรมแจกจ่ายกันให้เป็นอรรถเป็นธรรม ไม่งั้นมันจะนำแต่กิเลสเข้ามาแล้วก็จะมา วุ่นวี่วุ่นวาย กลายเป็น มาแสวงผลประโยชน์แค่ว่า เรื่องผลประโยชน์นี่สำคัญนะ ผลประโยชน์ตั้งแต่ระดับธรรมดาธรรมดาแค่ในหัวใจของแต่ละดวงละดวงกันกลายมาเป็นผลประโยชน์ระดับ โลกระดับประเทศ เพราะอย่างนี้เองมันถึงเป็นปัญหากันเนี่ย ปัญหาความเป็นหลักเป็นธรรมไม่ได้ ธรรมนึงเป็นสิ่งจำเป็น ถ้าโลกมันขาดธรรมแล้วมันจะอยู่ยาก นี่แหละศีลธรรมไม่กลับมาเนี่ยโลกามันจะวินาศ ศีลธรรมไม่กลับมาเนี่ย กิเลสมันจะพาไป ทำในทางที่มันผิด เพราะศาสนาท่านสอนให้ ทำดีละความชั่ว เมื่อคนมันไม่ทำดีมันก็ทำแต่ความชั่วสิ มันจะพาตัวนั่นแหละไปสู่ความวิบัติความหายนะ ไม่ว่าเป็นพระไม่ว่าเป็นโยม ไม่ว่าเป็นใครไหนๆก็แล้วแต่เถอะถึงแม้ไม่รู้อะไรเป็นอะไรไม่รู้ว่าบุญบาปเป็นยังไงก็ตามแต่ ถ้าเราได้ทำความชั่วแล้วนี่ อยู่ในโลกมันก็ลำบากตายไปก็ลำบาก ว่าที่จะไปนรกแล้วตายไปก็ไปลงนรกอีก มันไม่ได้จบนะ นี่วิชาของธรรมเรื่องนำทุกข์นำโทษ นำสิ่งที่มันเป็นพิษเป็นภัย ความเสนียดจัญไรออกจากกายวาจาใจให้ออกไป เพื่อคนคนนั้นจะดำเนินวิถีชีวิตในทางที่ถูกที่ควรทางที่มันไม่เป็นโทษ โทษทั้งทางโลกและโทษทั้งทางธรรมอีกด้วย แต่ถ้าใจไม่ได้ถูกธรรมะชำระกิเลสออกภายในหัวใจจะเข้าใจแต่เรื่องของแต่ โลกใบเนี้ยอย่างเดียว เพราะกิเลสมันไปตัดทอนไว้อยู่ให้ความรู้มันอยู่จำวงจำกัดอยู่แค่นั้น อันสัตว์โลกทั้งหลายทั้งบางคนที่มันไม่ไม่รู้เรื่องรู้ราวเนี่ยว่า อยู่ชาติเดียวกินชาติเดียวตายไปก็ชาติเดียวไปมันไม่มีชาติหน้าชาติอะไรไปมันก็คิดอยู่แค่นั้น นี่แหละที่ว่ากิเลสมันเป็นเครื่องตัดทอนคุณงามความดีแทนที่จะได้คิดได้กว้างขวาง ยาวไกลขนาดไหนก็คิดไม่ได้ แม้แต่คิดในปัจจุบันก็เหมือนกันก็ยังต้องคิดถึงเรื่องเด็ด เอาแต่รัดเอาเปรียบเอาแต่ความ ที่เป็นบาปเป็นกรรมเป็นทุกข์โทษ มาทรมานมาจองจำเจ้าของอย่างเนี้ย ก็เพราะอะไรเพราะหัวใจมันไร้คุณธรรม ไม่นำธรรมเข้าไปกำกับหัวใจ ใจก็เลยกลายเป็นใจที่บ้าไม่รู้จักปลงจักวางใจไม่รู้จักเข็ดจักผลใจไม่รู้จักผิดจักถูกใจไม่รู้จักชั่วจักดีใจไม่รู้ไม่มีทั้งบุญทั้งบาปอย่างเงี้ย มันก็มาจากไหน มาจากใจที่ไม่ได้รับการฝึกฝนอบรมในทางอรรถทางธรรมนั่นเอง เพราะนั้นธรรมนึงขาดจากหัวใจไม่ได้ วันไหน ใจนี่ ไม่มี คุณธรรมไม่มีศีลธรรม ใจตรงนั้นเป็นใจที่หาสรณะหาที่พึ่งไม่ได้ใจตรงนั้นจะเป็นใจที่พิการเป็นใจที่ป่วย เป็นใจที่เต็มไปด้วยพิษด้วยภัยด้วยโทษทั้งนั้นนั่น เมื่อใจมันมีพิษมีภัยมันมีโทษออกมาแล้วมันก็ย่อมแสดงออกมามันผิดผิดถูกถูก อย่างที่มันเป็นปัญหากันนะเพราะอะไรเพราะใจไม่ได้รับการขัดเกลา เอาสิ่งสกปรกรกรุงรังออกไปในหัวจิตหัวใจ คือกิเลสน้อยใหญ่นั่นเอง เพราะนั้นต้องพยายามนำศีลธรรมกลับมาอยู่คู่หัวใจใจตรงนั้นเป็นใจที่จะเป็นใจที่ดีใจที่มีเหตุมีผล ใจที่จะมีบุญมีบาปมีดีมีชั่วมีถูกมีผิด ถ้าใจไม่มี คุณธรรมสักอย่างหนึ่งมีศีลธรรม คุณธรรมแล้วนี่เป็นใจที่บ้า นี่กำลังเป็นปัญหากันทั่วโลกทั่วดินแดนกันเพราะอะไร เพราะมาจากใจ อะไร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 ก็ดีหมดมีหมดแต่มันไม่มีที่ทำประจำหัวใจนี่เอง ทำให้คนคนนั้นทำอะไรแต่ไม่อะไรมันพลาดไปด้วยความที่ไม่รู้ตัวบ้าง เพราะมันหลงทางไง ถ้าไปวางใจใจไปกับกิเลสแล้วเนี่ย ไม่ว่าอยู่ในเพศไหนเพศของพระของเจ้าเพศของฆราวาสญาติโยมมันก็จะนำนี่แหละ ไปทำความไม่ดีไม่ไล่ความผิดทั้งหลายแหล่มันก็จะไปจากตรงนี้ทั้งนั้นน่ะ เรื่องของธรรมนึงเป็นสิ่งที่ ควรนำมาไว้อยู่ในหัวจิตหัวใจ ใจจะได้มีที่พึ่งใจจะได้รู้จักรู้ดีรู้ชั่วรู้บุญรู้บาปบ้าง ขังไม่เอาธรรมเข้าไปกำกับไม่เอาธรรมเข้าไปชำระ ไม่ว่า เป็นพระหรือเป็นฆราวาสญาติโยมมันก็จะทำความผิดพลาดได้ทุกคน เพราะฉะนั้นจึงว่าสิ่งที่ควรที่จะนำกลับมาเนี่ย ศีลธรรมไม่กลับมานะ โลกโลกานี่จะโกลาหลไปหมด จะอยู่หาความสุขไม่ได้ เอาแค่ว่าทำไมท่านพระพุทธเจ้าท่านถึงให้ชำระใจออกเพราะถ้ากิเลสเป็นอยู่ในหัวใจแล้วนั่นมันจะทำให้ อะไรต่อมีอะไรไม่รู้หน้ารู้หลังไม่รู้ห้ารู้สิบไม่รู้จะกาลเทศะไม่รู้จะควรไม่ควรไม่รู้ว่าอะไรมันจะทำให้อะไรมันเกิดทุกข์ เพราะกิเลสมันสร้างเอาแต่ความสนุกไปให้ มันหลอกล่อใจออกไปหารู้ไหมว่าที่มันออกไปปุ๊บมันเริ่มไปสร้างความไม่ดีไม่ร้ายทั้งหลายเลยจะกลายไปเป็นปัญหาขึ้นมา เอาแค่ง่ายๆว่าทำไมคนมันถึงได้เป็นโรค ซึมเศร้าเยอะ โรคประสาทมันมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ไงก็เพราะใจเนี่ยเรา มันมันมันขาดอาหาร เมื่อกี้นี่ก็พูดเรื่องอาหารที่มาตั้งโรงทานกันเต็มเนี่ยเห็นไหมนั่น อาหารข้างนอกไม่อดไม่อยากนะ พวกญาติธรรมเลยคนทั้งหลายกลายเป็นว่า ชอบให้สิ่งนั้นสิ่งนี้คือนี่แหละอาหารใจเพราะอาหารกายแต่มันขาดอาหารใจ ใจไม่ได้รับความ อ่า พูดง่ายๆว่าถูกปล่อยปละละเลยน่ะ ใจมันขาดอาหาร ส่วนมากเอากิเลสมาเป็นอาหาร มันก็ทำมันให้ใจนี่เป็นบ้าหลงไปตาม โลกโลกาหรือกิเลสตัณหาสวะทั้งหลายจนไม่มีการยับยั้ง รวยเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอใหญ่เท่าไหร่ก็ไม่รู้จัก จะหยุดอยากสักทีหนึ่งอย่างเงี้ย ถูกโลกกระทำทั้งหลายครอบงำไว้ ก็เพราะอะไรเพราะไม่เอาธรรมเข้าไปเปิดหัวใจ จะได้แม้แต่อยู่ภายในโลกธรรมทั้งหลายมันก็ยังต้องสำรวมระมัดระวังอยู่ เรื่องธรรมนี่ควรมีไว้ประจำหัวใจไว้ครอบหัวใจไม่ให้หลงทาง ทางไม่วางธรรมอยู่ในหัวใจเจ้าของแล้วเนี่ยการพูดก็ก็ผิด การกระทำมันก็ต้องพลาดผิดพลาดอยู่ตลอด นี่ไงที่ว่าการละเมิดศีลธรรมนี่เป็นการ เป็นการที่ละเมิดต่อไปมันเมื่อละเมิดสิ่งพวกนี้เข้าไปมันจะละเมิดทุกสิ่งทุกอย่าง กลับกลายไปว่าแม้แต่พ่อแม่ก็ฆ่าได้ คนมีอุปการะคุณทั้งหลายก็จะทำลายได้หมด เลยไม่กลัวบาปกลัวกรรมแล้วทีนี้ ก็เพราะอะไรเพราะไม่นำธรรมเข้าสู่หัวใจใจนี่ไม่มีอะไรเป็นเครื่องผูกมัดใจไม่มีอะไรเป็นเครื่องชั่งตวง ใจไม่มีอะไรเป็นเครื่องกดถ่วงคือไม่มีธรรมเป็นเครื่องกดถ่วงมีแต่กิเลสนำพาออกออกออกเมื่อจิตมันออกนอกแล้วเนี่ยคนถูกหลอกมันก็มาจากตรงนี้เนี่ยการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างฟิวขาดก็ขาดด้วยความเนี่ยขาดสติสตังโดยไม่มีสติสัมปชัญญะท่านว่า เราไม่รักษาใจวันๆทุกขณะทุกอารมณ์ต่างๆมีแต่ส่งออกนอกออกนอกไปเรื่อย เมื่อส่งออกนอกไปเรื่อย คำว่ากิเลสที่มันส่งออกไปมันก็จะลากเรานั่นแหละไปทำสิ่งที่ไม่ดีไม่ร้าย กลายเป็นไปมีโทษไปทีเนี่ย เป็นบาปเป็นกรรมนำเจ้าของไปตกนรกยังไม่ได้ตายเลยอ่ะ นอนก็ผวานั่งก็ผวาไปไหนก็ผวา นี่แหละที่ว่าอารมณ์ภายในนี่อาหารของใจมันเป็นพิษขึ้นมาเนี่ยมันจะฟ้องอยู่แต่ว่ามันเผาลนตัวเองอยู่อย่างนั้น แม้จะอยู่ในห้องแอร์มันจะเย็นฉ่ำขนาดไหน แต่ใจมันก็ไม่ได้เย็น มันเย็นแต่กายไง แต่ใจมันร้อนเพราะอะไรก็เพราะเนี่ย เรื่องของบาปของกรรมที่ได้กระทำไว้นี่ความผิดมันก็เป็นผิดความถูกมันก็จะเป็นความถูกของมันอยู่อย่างนั้น อันโลกนี้ไม่ควรขาดธรรม ขาดธรรมเมื่อไหร่ มันจะกลายเป็นความเนี่ย ไปทำสิ่งที่ไม่ดีไม่ร้ายขาดความยั้งคิด ขาดหิริโอตตัปปะ เมื่อขาดหิริโอตตัปปะสัตว์โลกตัวนั้นจิตตรงนั้นก็ใฝ่ทำแต่ความไม่ดีทั้งหลาย แม้ ความไม่ดีไม่ร้ายทั้งหลาย บางทีเนี่ยไม่อยากทำมันก็ต้องต้องฝืนทำอย่างเงี้ยเพราะอะไรเพราะไม่มีหิริโอตตัปปะประจำจิตประจำใจเพราะที่จะแก้ไขในขณะที่มันกำลังเป็นอย่างนั้นมันแก้ไม่ได้ไงเพราะอะไรมันก็เพราะ กินสิ่งที่มันไปทำลายหัวใจคือกิเลส ตัวมันเป็นเปรตเป็นผีเป็นยักษ์เป็นมารอยู่นั่นแหละ โลภเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอ มันเรื่องความพอดีเนี่ย ขอให้มีทุกจิตทุกดวงเถอะ มันจะไม่เดือดร้อนนี่มันเลยพอดีไงแล้วพอเกิดความโลภความโกรธความหลงขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่มีอะไรเป็นเครื่องยับยั้งชั่งใจล่ะ สิ่งเหล่านี้มันจะเผาลนหัวใจอยู่นั่น นี่ขนาดยังไม่ตายมันก็เผาไปแล้ว แต่เวลาตายมันจะขนาดไหน มันเหลือแต่หัวใจอย่างเดียวล้วนๆเลยทีนี้มันไม่ได้แบ่งภาคออกมาทางตาทางหูทางจมูกลิ้นกายเมื่อไหร่ไหลลงสู่ใจเมื่อกายตรงนี้มันแตกดับไปเมื่อไหร่นั่นแหละ ใจดวงนั้นมันจะเป็นไฟทั้งดวงเลย ใจมันไม่เคยตายเหมือนสังขารร่างกายเมื่อไหร่ใจไม่ไม่เคยแก่ ใจไม่ไม่มีเจ็บเจ็บคำว่าเจ็บใจมันไม่ไม่ใช่เจ็บนั่นความเจ็บมันเจ็บทางร่างกายแต่มันไปยึดเอาไปความเจ็บมันไปอยู่ในหัวใจความเจ็บนั้นมันจะทำให้ใจตรงนั้นจะทรมานเผาผลาญเจ้าของ ทีนี้ก็ดิ้นรนหาความสุขไม่ได้ดิในขณะที่ยังไม่ตายมันก็เผาอยู่นะตายไปมันจะขนาดไหน ต้องให้รู้จักปลงจากละวาง สมกับธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นน้ำดับไฟ ถ้าไม่เอาธรรมเข้าไปนำหัวใจแล้วไปดับไฟในหัวใจไว้เนี่ยใจจะร้อนรนอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งในขณะที่เป็นมนุษย์ก็ยังหาความสุขความสบายไม่ได้แล้วตายไปล่ะ จะเอาความสุขความสบายตรงไหนในเมื่อมันมีแต่ใจล้วนๆแล้วเนี่ยมันไปกับทุกข์กับโทษ อันนี้แหละมันจะเผาเจ้าของในขณะที่มีชีวิตอยู่ก็ยังปฏิเสธไม่ได้ พอตายไป มันยิ่งเหลือแต่ใจล้วนๆมันไม่มีรูปมีรูปร่างหน้าตามันไม่มีตัวมีตนเหมือนเป็นคนเริ่มเป็นรูปขึ้นมาอย่างเงี้ย สัตว์โลกทั้งหลายถึงมักจะปฏิเสธว่าตายแล้วก็แล้วไปมันแล้วแต่เรื่องของกายมันตายไปแล้วมันไม่ต้องมารับผิดชอบไม่ต้องกินข้าวไม่ต้องมาหนาวมาร้อน
ไม่ต้องมานอนไม่ต้องมายืนเดินนั่งนอนเมื่อไหร่เพราะสังขารร่างกายมันแตกดับออกไปแล้วธาตุมันก็จะไปแต่ธาตุของมันแต่ ความรู้เนี่ยคือใจตรงนี้มันมันเริ่มจะไปหาที่ใหม่ของมันเนี่ยมันไปกับอะไรมันก็ไปกับฟืนกับไฟที่มันกำลังเผาไหม้หัวใจน่ะเมื่อไฟมันไหม้หัวใจไฟตรงนั้นท่านถึงเปรียบเหมือนนรกนั่นแหละที่นี่นั่นสัตว์โลกตัวนั้นล่ะมันจะไปลงนรกโดยที่มัน <coughs> พยายามยั้งจิตยั้งใจ ลังใจไว้ไม่อยู่ ในขณะที่ยังอยู่ในธาตุในขันธ์อย่างเงี้ยเนี่ยพยายามมันสร้างคุณงามความดีด้วยการสั่งสมบุญญาบารมีมาสร้างความดีเนี่ย นี่อย่างที่ว่านี่เห็นไหมเนี่ย มาทำบุญทำทาน มาทำบุญใส่บาตร ถึงนั้นเราฟังหลักฟังธรรมเพราะจะนำไปเป็นคติสอนจิตสอนใจเจ้าของ เพื่อจะยับยั้งชั่งใจไม่ให้ตัวเองเนี่ยลื่นถลายลงไปกับกิเลสอย่างที่ว่ากิเลสมันตัวเป็นเปรตเป็นผีเป็นยักษ์เป็นมารคอยฉุดคอยกระชากลากหัวใจของแต่ละดวงละดวงไปออกไปนอกลู่นอกทางนอกความถูกต้องดีงามทั้งหลาย ทาง ใจดวงนั้นไม่มีอาจมีธรรมเป็นเครื่องยับยั้งเป็นเครื่องผูกมัด ไว้เนี่ยอย่างไงมันก็ต้องลื่นไหลไปอย่างนั้นเพราะนั้นมันถึงทะเลถลายไปสร้างบาปสร้างกรรมนำแต่ทุกข์แต่โทษมาให้ในขณะที่เป็นมนุษย์ก็ต้องต้องมาเสวยกรรมอีกแบบหนึ่งตายไปก็ยังไป เสวยกรรมอีกแบบหนึ่งเพราะนั้นธรรมนี่แหละจะเป็นเครื่องยับยั้งชั่งใจในขณะที่ยัง มีชีวิตอยู่เนี่ย คนที่มันเป็นโรคซึมเศร้าเป็นโรคประสาทคิดมากก็เพราะอะไร เพราะไปยึด ในคำว่าสังขารคือความปรุงแต่งมากจนเกินเหตุเกินผลไม่อยู่ในความพอเหมาะพอดีไม่อยู่ในคำว่ามัชฌิมาคือความเป็นกลาง ความเป็นกลางนั่นแหละคือความพอดีพอดีทุกสิ่งทุกอย่าง เรื่องทุกเรื่องอีกด้วยทุกกรณีอีกด้วยทุกอย่างอีกด้วย ทุกเพศทุกวัยอีกด้วยขอให้มีธรรมที่ว่าพอดี แต่ความพอดีของคนมันจะอยู่ตรงไหนล่ะเพราะทุกคนมันก็มีกิเลสเป็นเครื่องวัดตัวเอง เหมือนน้ำ หรือเหมือนกับ เขื่อน น้ำมันลดเท่าไหร่มันก็จะบอกความจริงอยู่แค่นั้น ความจริงมันจะเหลือเท่านั้นเท่านั้นเท่านั้นยิ่งน้ำแห้งผาก จนกระทั่งว่าไม่เหลือแม้แต่หยดเดียวอย่างเงี้ย มันก็จะบอกมีแต่ความแห้งผากมีแต่ความเร่าร้อนล่ะ มันไม่เหมือนกับว่าถ้าน้ำมันเต็มเปี่ยมเนี่ยนี่นี่คือคือความพอดี ถ้ามันบกพร่องล่ะอะไรมันก็ มันไม่พอดีทั้งนั้นถ้ามันอยู่ในความพอดีคนจนก็ขอให้อยู่ในความพอดีของคนจนคนกลางๆก็อยู่ในความพอดีของคนกลางๆคนรวยก็ขอให้อยู่ในความพอดีของคนรวยถ้าเกินความพอดีเมื่อไหร่มันจะสร้างพิษสร้างภัยสร้างโทษให้กับเจ้าของ ธรรมของพระพุทธเจ้าต้องบอกว่ามัชฌิมาไง เดินทางเนี่ยมัชฌิมาปฏิปทาท่านบอกว่า เดินไปทางสายกลางเดินไปอย่างนี้ตามฐานะหน้าที่ของเจ้าของตามความจำเป็นของตัวเองแต่ใครจะไปรู้ว่าฐานะของเจ้าของคืออะไรมันจะผิดหน้าที่ตัวเองคืออะไรถ้าไม่มีธรรมเข้าไปยับยั้งชั่งใจมันจะละเลยหน้าที่บ้าง เลยขอบเลยเขตไม่มีเหตุมีผลไม่มีเขตมีแดนล่ะ ท่านถึงให้มีธรรมไงธรรมนั่นแหละจะ สร้างเขตให้แก่เจ้าของ สร้างความพอพอเหมาะพอดีให้กับตัวเอง ถ้าไม่มีธรรมมันจะละเลยไปหมด หาความรับผิดชอบในใจของตัวเองก็ไม่ได้การกระทำทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเลยขอบเลยเขตเลยเหตุเลยผลเลยเขตเลยแดนล่ะ ใจไม่มีธรรมจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่าธรรมเป็นเครื่องเล็กเรื่องเล็กน้อยเมื่อไหร่ ควรมีไว้ประจำจิตประจำใจทุกรูปทุก นามอีกด้วยทุกจิตทุกดวงอีกด้วยถ้าไม่มีธรรมแล้วเนี่ยมันจะนำไปสู่ความหายนะ นี่แหละถ้าศีลธรรมไม่นำหัวใจนี่ มันจะเผาไหม้กันอยู่อย่างนั้นในหัวใจเจ้าของแล้วยังไม่เผาไหม้คนอื่นอีกด้วย มันจะสร้างพิษสร้างภัยสร้างโทษให้กับเจ้าของ ถึงบอกว่าให้มีธรรม นำธรรมเข้าไปกำกับนำธรรมเข้าไปเปรียบเทียบ ไม่ว่าอยู่ในเพศไหน อยู่ในฐานะหน้าที่อะไร ธรรมนี่แหละจะเข้าไปอยู่ในหัวใจของแต่ละดวงละดวงให้รู้จักผิดจักถูกจักดีจักชั่วจักบุญจักบาป รู้ไม่ต้องว่าถึงขนาดชาตินี้หรอกชาติหน้ายังชาติหน้ายังรู้เลย ก็เพราะอะไรดูที่ธรรมของพระพุทธเจ้า กว้างไกลขนาดไหน หากใจดวงนั้นไม่มีธรรมแม้แต่น้อยเดียวจะคิดเรื่องดีก็ยังคิดไม่ได้เลย จะว่ายังไง ขนาดผิดก็ยังไม่รู้จะว่าผิดเลย ดูสิกิเลสมันเอาขนาดนั้นล่ะแล้วมันพยายามตัดออกตัดออกแต่ว่าโลกนี้จะขาดจากศีลจากธรรมไม่ได้ ถ้าขาดเมื่อไหร่ใจก็จะหลงทางเมื่อใจหลงทางก็จะไปทำแต่บาปแต่กรรม นำเจ้าของนั่นแหละไปสู่ความวิบัติวิบัติในทางโลกยังไม่พอยังวิบัติในทางธรรมอีกด้วยตายไปก็ยังลงสู่ความวิบัติความหายนะตั้งแต่ไปเป็นตกนรกสัตว์นรก เป็นไปไปเป็นเปรต ไปเป็นอสุรกาย กลับมามาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่รู้ว่าตัวเองนั้นสัตว์เดรัจฉานตัวนั้นจะไม่รู้นะว่าตัวเองสร้างสร้างบาปสร้างกรรมอะไรถึงได้นำตัวเองได้มา มาเป็นมนุษย์ก็มามาเป็นสัตว์เดรัจฉานแม้แต่มนุษย์ที่มองเห็นสัตว์เดรัจฉานยังไม่ทราบเลย เพราะไม่มีวิชาธรรมดูไง แม้แต่มนุษย์ด้วยกันมันก็ยังดูไม่ออกนู่นผู้ท่านท่านชำระกิเลสออกจากหัวใจท่านได้แล้ว สัตว์ตะโลกทั้งหลายเขาว่ากัมมุนาวัตติโลโกน่ะสัตว์โลกมันจะเป็นไปตามกรรมเป็นกรรมแบบไหนกระทำกรรมแบบไหนไว้มันจะจองจำในสัตว์โลกตัวนั้นแหละให้ไปเกิดไปตายตรงนั้นตรงนั้นนั้นไปเสวยกรรมอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นนั่นธรรมของพระพุทธเจ้าจะเป็นของเลิศของประเสริฐขนาดไหนแต่ไม่พากันสนใจเอาอรรถเอาธรรมเข้านำหัวใจนั่นเองใจที่ไม่มีแต่ความหลงทางไปหมด ไม่รู้ว่าจะวางลงตรงไหนตรงไหน
เสียดายที่แม้เกิดเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนาเลิศขนาดไหน นี่แหละสิ่งนั้นจะชำระความสกปรกโรครุงรังในหัวใจออกที่มันยังมองไม่รู้ว่าบาปคืออะไรบุญคืออะไรชาตินี้เป็นยังไงชาติหน้าเป็นชาติหน้าเป็นยังไงอย่างเงี้ย มาจากอะไร ทำไมจากหัวใจที่ถูกกิเลสมันครอบงำไว้ที่จน มืดมิดปิดทวารที่จนคิดอะไรก็ไม่ไม่เป็นอย่างเงี้ย คิดเป็นอย่างพระพุทธเจ้านะเป็นโลกวิทูรู้แจ้งถึงโลก ทั้งหลายดูสิ มีมนุษย์หน้าไหนที่อยากสร้างบาปสร้างกรรมบ้างทีนี้ ไม่มี มีแต่ความจริงล้วนๆนี่ใจมันมีแต่ความจอมปลอมทำอะไรแล้วก็กลายเป็นความจอมปลอมไม่หมด ตลบตะแลงโกหกพกลมกัน อะไรก็จะหาความจริงไม่ได้แล้วในยุคปัจจุบัน ต้องไปนำศีลธรรมกลับมา เอาวิชานี่เป็นวิชาที่ สอนมนุษย์ให้มนุษย์มนุษย์ได้รู้จักรู้ดีรู้ชั่วรู้คุณรู้โทษรู้บุญรู้บาปรู้จักกาลเทศะรู้ว่าเขาว่าเรา ถ้าเป็นกิเลสเรามีแต่อัตตาตัวตนทั้งนั้นน่ะ ไม่ยอมอะไรทุกสิ่งทุกอย่างการไม่ยอมคือยอมแพ้กิเลสตัวกิเลสมันจะกดหัวเจ้าของไว้ให้จมอยู่กับ บรรดาทุกโทษทั้งหลายนอกจากทุกโทษในขณะที่เป็นมนุษย์แล้วโทษที่จะต้องไปในข้างหน้า ตั้งแต่อบายภูมิทั้งหลายนั่นยังไงมันก็ไป แม้สัตว์โลกตัวนั้นจะไม่รู้เรื่องบาปเรื่องบุญเรื่องอะไรก็แล้วแต่เถอะถ้าเหมือนคนตาบอดล่ะ จะมองเห็นไม่เห็นไม่สำคัญถ้าลงเดินไปตกเลยหน้าเหวอยู่เป็น มันมันก็ตายทั้งคนนั่นแหละ รีบแก้ไขเจ้าของแล้วถ้า ยังพอมีสติ พอมียังจะไม่มีหิริโอตตัปปะเอาธรรมะของพระพุทธเจ้าไปชำระออก มันจะได้เห็น บรรดาโทษทั้งหลายความผิดถูกทั้งหลายด้วย ถ้ายอมให้กินสิ่งพวกนี้เข้าไปครอบงำเมื่อไหร่ ความโลภก็ดีความโกรธก็ดีความหลงก็ดีมนุษย์หรือสัตว์ตะวันโลกดวงนั้นจะไม่มีทางรู้เลย อะไรเป็นบุญเป็นบาปอะไรเป็นดีเป็นชั่วอะไรเป็นถูกเป็นผิดอะไรเป็นโทษจะไม่มีทางจะรู้ นอกจากทำตามความอยากของตัวเอง คือคำว่ากิเลสที่ตัณหาคือความอยากนั่นเอง มันยังไม่มีที่สิ้นสุดละ ในพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนราโสยถามณีโชติอระโสยถา วิวันชันตุสัพพโรโค วินาศตุมาภวันวันตรายโย สุขีเทียง โยโกภวะอภิวาทนาเส ริน มุนทาปจายโน ตาโร ธรรมาวันทันติ ยุวันโน สุขัง อาลังอายุโดภรโดทีโร วันนันโดปฏิภาณโน สุงกัสสตาตเมธังวิสุขังโสอธิกัจจติ อายุงนตวาบลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโน ทีคายุยาสวาโหติปปัจฉติติภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเดวตา สัมมาพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเดวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเดวตา สังฆานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต